สวัสดีครับพบผมในรายการ Earthkung Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องนะครับ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
นะครับ น้องเน น้องผมเอง วันนี้เราก็จะมาเปิด Poke Saga ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มบอสกำลังโผล่ใช่ไหมเน
ไปค่ะ
พรุ่งนี้นะครับผมอาจจะไปถ่ายคลิปที่ตึกเมกานะครับพลาซ่าเป็นใกล้ๆกับสะพานเหล็กนะครับ ผมจะไปดูของสักหน่อยซื้อมาแล้วก็ขายอาจจะนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว จังหวะนี้เรากำลังมาเข้ากันโอเค นี่เป็น EP ที่4หรือเปล่า น่าจะใช่ เข้าแล้ว
ไปดูหน่อย
โอ้มันเยี่ยมจริงๆเลย แล้วนี่ก็กลับเหมือนเดิม ผมอยากได้ไคโอกามาก รอสักแป๊บ ได้แล้ว บอสโหมดมาเจอ ทำไม กิจกรรมเอ้ยยังไม่สิ้นสุด ท้าทายสิ จังหวะนี้เราต้องช่วยกัน โอ้ไม่นะ หลับคาบเลย เดี๋ยวเราสักแป๊บ เราจะต้องมาปิด เพื่อที่จะเข้าอันใหม่